สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห ซีรีส์จีนไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ ตอนนี้นะคะอยากดูมากแต่ว่ายังถ่ายทำกันไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับเรื่องเหนือสมรภูมิค่ะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมก่อนออกอากาศนะคะ เพราะว่าภาพถ่ายที่เป็นโปสเตอร์นะคะ จะเห็นถึงเคมีที่เข้มแข็งแข็งแกร่งของคู่เฉิงเหล่ยนะคะ กับคุณโจเย่ค่ะ มันมีความน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณเฉิงเหล่ยนะคะ เป็นพระเอกที่แบบเท่อยู่แล้วสูงมากๆ จมูกโคตรจะโด่งเลยนะคะ ถือว่าหน้าหวานตาหวานค่ะ แล้วก็มีความเท่เนาะ <laughs> เป็นแมนๆนะคะ ส่วนโจเย่นั้นนะคะ เรื่องนี้โอ้โห แต่งเป็นหญิงก็สวยมาก แต่งเป็นชายก็เท่สุดๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้รับความนิยมก่อนออกอากาศนะคะ โดยการมี การพูดคุยกันนะคะ บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็บนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ของประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะ หลังจากการถ่ายทำอย่างเข้มข้นนะคะ นานเป็นเวลาหลายเดือนนะคะ ตอนนี้ก็มีการมอบช่อดอกไม้นะคะ ก็ชาวเน็ตของพวกเราก็โอ้โหเห็นภาพแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอใหญ่เลยนะคะ ให้ความสนใจสุดๆเลยค่ะ อยากจะดูเรื่องนี้นะคะ ก็ต้องรอเนาะให้เสร็จสิ้นกับกระบวนการการผลิตไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์ การใส่ CG อะไรต่างๆนานาอีกนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าถ่ายทำเสร็จแล้วเราจะได้ดูกันเลย แล้วก็ต้องรอ เขาอนุญาตให้ on air ก่อนอะไรก่อน แต่ว่าก็มีภาพนิ่งนะคะ เวอร์ชันที่เป็นโปสเตอร์เนี่ยออกมาจากทาง Official แล้วนะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆค่ะ มีเครื่องแต่งกายนะคะ ซึ่งเราก็เห็นชุดแม่ทัพนะคะที่แต่งกันเต็มที่เลยค่ะ ฝ่ายชายนะคะ พระเอกของพวกเรานะคะ ก็จะต้องเป็นชุดสีดำค่ะ เพราะว่าเกราะของเซียวเจียนนั้นเขาใส่เกราะดำนะคะ ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ เกราะเงินเราเห็นแล้วเนาะเกราะทองชุดขาวก็มีนะคะ นางเอกก็เท่มากๆเลยค่ะ ก็ดูดีมากๆ ไม่รู้จะใช้คำไหน <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะคะ แล้วยิ่งสองคนนี้อยู่ในเฟรมเดียวกันก็ยิ่งเห็นถึงเคมีมากๆเลยอะคือมีความหล่อแล้วก็สวยแล้วก็เห็นได้ถึงความเป็นเซียวเจี๋ยแล้วก็ความเป็นเหอเหยียนนะคะเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะ แล้วก็มีแปลเป็นไทยด้วยสำหรับเหนือสมรภูมินะคะ ท่านใดที่แบบสนใจฟังไฮไลท์สนุกสนุกก็หวานก็เล่าอยู่เหมือนกันก็ไปฟังกันได้ที่ช่อง YouTube นะคะลำนำรักนักเขียน Novel Lover นะคะ ท่านใดที่ตั้งคอมพิวเตอร์ไว้เป็นแบบ Windows ภาษาอังกฤษจะเห็นชื่อช่องว่า Art of Listening นะคะ ก็เข้าไปได้นะคะ มีหลายๆเรื่องเลยสนุกมากๆค่ะ เรื่องเหนือสมรภูมิก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องนี้นะคะ ที่หวานแบบชอบมากๆก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ถามว่าในเรื่องนี้มันแบบ มันมีฉาก NC อะไรไหมมันไม่ค่อยมี <laughs> มันไม่มีฉาก NC นะคะแต่ว่ามันก็มีฉากที่พระเอกกับนางเอกเขาหลังจากแต่งงานเขาก็ได้กันอะไรแบบนี้มันก็มีแต่ว่าก็ไม่ได้มีการบรรยายอะไรนะคะคือเป็นแค่แบบบรรทัด2บรรทัดสั้นๆอะไรประมาณนี้ประมาณว่าท่านแม่ทัพ เซียวเจียนะคะกับทางด้านของเฮอเหยียนนั่นก็คือแบบสู้กันไม่ได้แค่ในสนามรบแต่ว่าสู้กันบนเตียงด้วยประมาณเนี้ยมีแค่เนี้ยไม่ได้มีการบรรยายอะไรเลยนะคะทำไมหวานต้องพูดเรื่องฉาก NC เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบ ถ้าสำหรับท่านที่แบบไม่ชอบแนวสู้รบอะไรแบบนี้อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นนวนิยายต้นฉบับมันก็ประมาณ 80% ก็จะอยู่กันที่ค่ายทหารน่ะเพื่อนๆเอาง่ายๆแล้วก็อีก 20% ก็เข้าเมืองหลวงนะคะก็มา เข้าสู่ราชสำนักคือมันก็จะมีแบ่ง part กันแบบนี้นะคะแต่ถามว่าเรื่องเข้มข้นไหมเรื่องเข้มข้นค่ะแล้วก็ประโยคคลาสสิกของเรื่องนะคะก็มีความโรแมนติกมากเลย ข้าชอบพระจันทร์แต่พระจันทร์ไม่รู้นะคะโอ้แต่ละ <laughs> ณจุดนี้พระจันทร์คือเซียวเจียนะคะเพื่อนๆก็เหมือนกับมันเป็นอะไรที่พระเอกนั้นก็จะเป็นแสงอันอบอุ่นในชีวิตของนางเอกนะคะซึ่งจริงๆแล้วความรู้สึกมันก็มีมาตั้งแต่ชาติที่แล้วของนางเอกแล้วล่ะเพียงแต่ว่าชาติที่แล้วของนางเอกนางเอกไม่มีทางเลือกมากนักนะคะหลังจากที่จบสิ้นจากการต้องเป็นเหอรู่เฟยแล้วเป็นตัวแทนนะคะเหอรู่เฟยตัวจริงกลับมาเนี่ยตัวเองก็ต้องแต่งงานออกไปที่ตระกูลฉีเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายให้กับชีวิตนะคะแต่ว่านางเอกก็สู้ชีวิตมากๆแต่สู้อย่างไรนะคะก็ไม่ทันพวกกลุ่มคนร้ายนะคะก็ในชีวิตแรกก็ตุยไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ได้โอกาสในชีวิตที่2แล้วก็ได้ใช้ความฉลาดนะคะที่มีแล้วก็ได้ รู้ถึงเหมือนกับว่ารู้แล้วว่าใครบ้างที่ชั่วทำชั่วกับนางนะคะเพราะฉะนั้นนางก็จะมีความระมัดระวังแล้วก็ถือได้ว่ามีเป็นความแก้แค้นด้วยแต่ถือว่าแก้แค้นโหดมากไหมก็จริงๆนางเอกของพวกเราจิตใจดีนะเพียงแต่ว่าไอ้พวกตัวโกงมันไม่สามารถจะปล่อยวางได้นะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นพวกตัวโกงมันก็เลยพยายามจะฆ่านางเอกอีกในชาตินี้นางเอกก็เลยต้องจัดการให้เรียบนะคะโดยที่มีเซียวเจียของพวกเราเป็นโอ้โหกองหนุนค่ะเรื่องนี้ถามว่าพระเอกคลั่งรักไหมนะคะก็หวานว่าเหมาะกับเฉิงเล่ยนะเรื่องนี้ไม่ค่อยคือเรียกว่า เขามีความใส่ใจมีความดูแลเป็นพระเอกในเรื่องของเงียบๆนะคะเงียบๆแต่ว่าดูแลใส่ใจแล้วก็ขี้หึงโคตรๆค่ะเซียวเจียนั้นเป็นคนที่แบบเป็นผู้ชายที่ขี้หึงนะคะแล้วก็งอนเก่งมากๆนางเอกของพวกเรานั้นก็ธรรมชาติของนางคือนางเป็นแบบแมนๆนะคะเพราะฉะนั้นงอนเหรองอนก็แบบเราดีกันเถอะก็คือง้อแบบตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนที่จำนะคะจำเรื่องราวของเซียวเจียได้ทั้งหมดดังนั้นแล้วนางก็เลยรู้ว่าจะต้องง้อเซียวเจียแบบไหนต้องทำยังไงโอ้ตายละอารมณ์นี้ของเซียวเจียเดี๋ยวนางจะต้องเจออะไรบ้างนะคะเป็นเรื่องราว น่ารักน่ารักจี้จี้นะคะแล้วถามว่ามีผู้ชายมาชอบเหอเหยียนเยอะไหมเยอะนะเพื่อนๆในชาติใหม่นี้เยอะอยู่นะคะเพียงแต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นก็ไม่มีหัวใจให้ใครแล้วเพราะว่าข้านั้นชอบพระจันทร์แต่ว่าพระจันทร์ไม่รู้ค่ะก็ชอบมาอยู่คนเดียวคือชอบเซียวเจียนั่นเองนะคะสำหรับน้องโจเย่นั้นนะคะโอ้โหตอนนี้มีโปรเจกต์มากมายดีๆให้น้องเขาถ่ายทำไปเรื่อยๆค่ะก็ในเรื่องนี้นะคะก็จะกลายร่างมาเป็นโอ้โหนายพลหญิงอีกแล้วเป็นแม่ทัพมีทั้งความสวยงามแล้วก็มีทั้งความหล่อนะคะ <laughs> ณจุดนี้นะคะนางเอกของพวกเราใส่ทั้งชุดขาวชุดแดงเสื้อคลุมอะไรต่างๆชุดต่อสู้ชุดเกราะนะคะนางเอกของพวกเราสู้ได้หมดยกเว้นไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของการแบบต้องลงไปในน้ำอะไรแบบนี้เพราะว่าชาติก่อนนางเอกของพวกเราตายเพราะถูกกดจมน้ำตายนะคะตูมไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความอึดอัดถ้าเกิดอยู่ในน้ำแต่ถามว่าเพื่อชาติเพื่อประเทศทำได้ไหมทำได้นะคะ <laughs> ทำได้แต่ก็โชคดีที่มีพระเอกอยู่เรื่องนี้มีฉากจูบใต้น้ำค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวพระเอกของพวกเรานะคะด้วยความที่นางเอกนั้นมีความแบบกดดันนะคะจากเรื่องราวในชาติที่แล้วพอในขณะที่ต่อสู้กันอยู่แล้วต้องกระโดดลงไปในน้ำนะคะนางเอกของพวกเราเกิดภาวะที่แบบหายใจไม่ออกค่ะก็ give up ขึ้นมาประมาณว่าข้าไม่รอดแล้วข้าตายนะคะก็ทางเซียวเจียก็เข้ามาแล้วก็แบบเขาเรียกว่าถ่ายทอดลมหายใจนะคะช่วยในการหายใจแต่พวกเราก็เรียกง่ายๆว่าจูบใต้น้ำนั่นแหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้นรอดูกันได้เรื่องนี้มาแน่นอนฉากนี้ <laughs> สำหรับนะคะท่านนักแสดงอื่นๆนะคะก็ต้องขนกันมาเติมเพราะว่าตัวละครในเรื่องนี้ก็มีตัวละครเด่นๆหลายตัวละครนะคะก็มีคุณจางคังเลอร์มาด้วยเรื่องนี้แล้วก็มีคุณจางเหมียวอี้ก็มาด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่มีแต่แบบรุ่นใหม่ๆน่ารักน่ารักสวยน่ารักสะดุดตาแล้วก็หล่อนะคะหล่อเหลาต้องเรียกว่าหล่อเหลาค่ะแล้วก็มีหลี่หมิงเต๋อนะคะมีคุณป่ายซูด้วยค่ะเรื่องนี้จะมีพระเอกพระรอง1พระรอง2พระรอง3แล้วก็มีถึงพระรอง4เลยนะคะ <laughs> ถ้ามาครบตามนวนิยายต้นฉบับต้องมาถึงพระรอง4นะคะแต่ว่าหวานเห็นรายชื่อนักแสดงเราก็หล่อกันผุดๆนะยกมาเยอะมากๆนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วก็ยังมีนะคะหมาเทียนวี่ด้วยมีคุณเจียงเฉามีคุณหันตงก็มาค่ะคุณเจียงเจินวี่มาด้วยคุณคงฉูเอ๋อโอ้ชื่อเหมือนกับแบบพวกเราได้ดู <laughs> พวกเขาอีกแล้วนะคะมากันอย่างคุณเจิ้งกั้วหลินก็มาคุณ เซิงอี้หลุนก็มาด้วยเซิงอี้หลุนแล้วก็คุณเหมาเสี่ยวหุยนะคะโอ้คุณเหมาเสี่ยวหุยนี่ก็สวยมากๆเลยไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ามารับบทอะไรนะคะเอาเป็นว่าโอ้โหตัวละครแข็งแกร่งแล้วก็รายชื่อหรูหรามากๆค่ะขอให้ on air แล้วปังปุริเย่นะคะเรื่องนี้ถือว่านวนิยายต้นฉบับก็ดังนะคะเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นแนวจีน costume โบราณอีกต่างหากนะคะศักยภาพของตัวต้นฉบับดีมากๆดาราดูดีโคตรๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ <laughs> อยู่ในความคาดหวังอีกแล้วนะคะแล้วก็ ตามข่าวนั้นเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะได้ดูในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้นะคะเป็นไปได้ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันนะคะเพราะว่าซีรีส์รู้สึกว่ามันจะมีตึมๆกันเลยทีเดียวแต่ขอให้เรื่องนี้ได้ on air ก็จะดีมากเลยนะคะน่าชมมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็40ตอนเต็มที่นะคะจริงๆนวนิยายต้นฉบับก็ยาวมากนะเรื่องนี้ถ้าสร้างก็40ตอนก็ถือว่าต้องตัดเรื่องราวไปเยอะเหมือนกันแหละก็ต้องมีการดัดแปลงอยู่แล้วเป็นธรรมเนียมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ